ทุกๆตำบลนะครับไม่ว่าตำบลจานแสนชัยท่านกำนันตำบล
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่นกำลังเปิดงานนะคะพี่น้อง
ห้วยกว้าง พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่
นั่งอยู่กับ
ทุกๆหมู่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านสวัสดิ์กำนันพร้อมด้วยแพทย์ประจำตำบล
นั่งอยู่กับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง คนมักสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
พร้อมด้วยท่านผอ.โรงเรียนบ้านนานวลนะครับ
เอฟซีเอฟซีเอฟซีออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย เอฟ ซี
และ
จ้า
ท่านประธานอสม
จ้า สุดยอดสุดยอด
ทุกๆท่านพร้อมด้วย
งอมแห้ง
พ่อแม่พี่น้องชาวตำบล
มามาอาศัย มาอาศัย มาอาศัยนางสาดน้ำเพลินพี่น้องมาอาศัยนางสาดน้ำเพลิน
จานแสนชัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านนานวลบ้านหนองแคน
อ่ากินทั่วกินทั่ว
ที่ได้เป็นเจ้าภาพหลักในวันนี้และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านนะครับ
ม่วนค่ะพี่น้องมาหลายค่ะอุ้ยเนี่ย
ก่อนอื่นครับผมต้อง
ช่วงนี้เพิ่นกำลังเปิดงานนะคะ
กราบขอขอบคุณ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน
เพิ่นกำลังเปิดงานค่ะนั่งคุยกับพี่น้องเฮา
เป็นอย่างยิ่งพร้อมด้วยท่านประธานจัดงานคือท่านผู้ใหญ่
นี่มานั่งสาดน้ำเพิ่นนี่พี่น้องมานั่งสาดน้ำเพิ่นเพิ่นมีสาดให้นั่งน้ำ
คณะกรรมการหมู่บ้านกรรมการวัด
สาดนะ
ได้ให้เกียรติไปเชิญสสอาจพลสันไตรภพสสแนน
อ่า
ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องครับ
ออกกล้องออกกล้องออกกล้อง พอได้เห็นเจ้าของมาล่ะ
มาร่วมกันทำบุญต้อนรับคณะผ้าป่า
อ่าสุดยอดสุดยอดอ่า
และมาเป็นประธานเปิดหมอลำ
เป็นจังใดก็คือนั่งเบิงตลอดนี่คะนี่
คณะโด่งดังคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้
คือมาคักมักแน่แท้ก่อน
ผมเองครับต้องเดินทางมาแทนครับเพราะว่าลูกหลานท่านสสอาจพลสันไตรภพสสแนนตอนนี้
ศรีสะเกษกันเองก็มักแล้วเนาะว่าซั่นนะ
อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับไม่ได้ไปไหนครับ
ผู้ใดบ่มักก็สร้างเนาะ
วันนี้ก็ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ไปเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องที่เลือกไปไม่ให้เสียชื่อครับไม่เคยขาด
ฟังเด้อฟังเด้อผู้ใดบ่มักก็สร้างเออมีผู้มักอยู่มีผู้มักอยู่เอาเอาหันหน้าใส่กล้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้
หันหน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้อง
สมัยนี้ครับ ลูกหลานท่าน ได้เป็นตัวแทนทางพรรคภูมิใจไทยได้มอบหมายให้สสอาจพลสันไตรภพสสแนน
ออกช่องออกช่องเต็มเต็ม จ้า ออกออกกล้องน้ำกันเต็มเต็มเลย
เป็นประธานวิปพรรคภูมิใจไทยและไปเป็นประธาน
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
วิปเป็นรองประธานวิปของรัฐบาลครับต้องรับภาระ
พอท่านได้เปิด กำลังเปิดงานกำลังเปิดงานคนเต็มอายะคุณคนเบิ่งแน่ล่ะ
ต้องติดตามสสทั้งห้าร้อยท่านให้ร่วมประชุมเพื่อที่จะเอากฎหมายเข้าหรือ กิจการต่างๆที่จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรสสอาจพลสันไตรภพต้องเป็นรองประธานและก็เป็นต่อเนื่องไป
เพิ่นก็
ผมเองครับต้องเดินทางมาวันนี้ครับเพราะติดภารกิจอีกหลายที่ แต่ก็ได้รับปากกับท่านผู้ใหญ่กับคณะกรรมการหมู่บ้านกรรมการวัดเป็นอย่างยิ่งว่าท่านเดินทางไปเอง ผมก็รับปากท่านว่าถ้าท่านสสไม่ได้เดินทางมาผมจะเดินทางมาเอง
อ้วนน้ำตามอยู่อ้วนอ้วนอ้วน
ตามที่ได้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องตอนมาลงพื้นที่แล้วครับว่าเรื่องหนึ่งในชายสองคนเป็นพ่อพี่น้อง
อ้วนน้ำตามอยู่พี่น้อง
ตอนนี้เดินทางมาแล้วครับ พี่น้องครับก่อนอื่นครับผมต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องตำบลจานแสนชัย วันนี้นี่ครับปีนี้ได้มอบหมายให้บ้านนานวล ได้เป็นเจ้าภาพหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแห่บุญพเวทเมื่อวานนี้ครับจะมีการแห่บุญพเวท
คักหลาย
เป็นจารีตของของภาคอีสานเราสืบต่อเนื่องมาหลายศตวรรษครับ
นาห้านนาห้านพี่น้อง
การแห่พระเวทนี่ครับจะแห่
ทีมทีมงานนาห้านพี่น้องทีมงานนาห้าน
เทพเจ้าองค์เทวดาที่ท่านโปรยปลายน้ำฝนให้พวกเราเสร็จสิ้นแล้วครับพวกเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จท่านก็จะไปเที่ยวนอกเมือง ตอนนี้ไปแห่เข้าเมืองคือแห่เข้าหมู่บ้านของเราเพื่อที่จะให้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้พี่น้องตำบลจานแสนชัย พี่น้องบ้านนานวลหรือพี่น้องทุกๆหมู่บ้านล่ะครับของอำเภอห้วยพัน
บ่ได้เปิด บ่ได้ทายตั้งแต่เพิ่นเปิดงานแต่ที่แรกอะนะคะพี่น้องก็เลย
ให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำท่าให้พอดิบพอดีครับก็เลยไปแห่เข้ามาบ้าน
ก็เลยทายกับพี่น้องหน้าฮ้านแล้วกันนะคะ
และยิ่งไปกว่านั้นครับ
เป็นคลิปเป็นคลิปหน้าฮ้านเป็นคลิปหน้าฮ้านค่ะเป็นคลิปหน้าฮ้าน
ก็ต้องขอบคุณลูกหลาน ของชาวบ้านนานวลลูกหลานของพี่น้องตำบลตาลแสนชัย ที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นอยู่กรุงเทพมหานครก็ดีชลบุรีก็ดีระยองก็ดี หรือทั่วๆไปก็ดีครับไม่เคยลืมบ้านกอกบ้านเกิดเมืองนอนของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดกำลังบูรณะกำลังสร้างอยู่คือซุ้มประตู หรือหอหอระฆังอยู่กำลังสร้างอยู่ครับยังไม่เสร็จสิ้น ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากลูกหลานของเราละครับไปทำงานต่างจังหวัดได้ไปชักชวนเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย
แม่จ้ะ